สวัสดีครับทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกวันนี้เราจะมาตามหงส์ลงสนามกันนะครับทำไมไมค์กูเยอะขนาดนี้วะเนี่ย ตามหงส์ลงสนามกันนะครับก็ มาติดตามการพูดล้วนๆไม่มีไฮไลท์นะครับสำหรับในศึก ยู ซี แอล ที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะ เอซี มิลานที่ซานซีโร่สามประตูต่อหนึ่งเป็นการประเดิมลีกเฟสในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยุคใหม่เกิดมาเพื่อฆ่า ซุปเปอร์ลีกคือคือที่เกมที่เราดูอย่างเมื่อคืนเนี่ยแต่ละคู่ที่เตะกันเนี่ยมันคือซุปเปอร์ลีกนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วทางยูฟ่าเนี่ยแสบจริงครับเอามาใช้เองเลยไหนๆแต่ละทีมมันก็จะไปแล้วนะครับตอนนั้นมันมีหัวเรือใหญ่ทำท่าจะไปทีนี้แกจัดการได้ก็สำเร็จทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ คู่ <coughs> โฟกัสแน่นอนตามหงลงสนามก็คงจะไม่พูดเรื่องอื่นแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวมีทีมอื่นแจมให้หน่อยนะครับมี เจ็ดศูนย์ ด้วยเมื่อคืนนี้นะครับแมนยูในฟุตบอลในแอดครับนะที่เตะก่อน คือต้องเรียนอย่างนี้ว่าสิบห้านาทีแรกในเกมที่ซานซีโร่เนี่ยเป็นไปอย่างยากลำบากนะครับแต่ลิเวอร์พูลกลับมาได้อย่าง แข็งแกร่งเต็มที่แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับมันมีจุดหนึ่งที่แก้ไขได้เราจะมาว่ากันในจุดนี้นะครับอาร์เน สลอตถูกจับตามองเป็นอย่างยิ่งเลยหลังจากที่พลาดเมื่อเกมวันเสาร์แล้วก็เป็นการตอบสนองที่สมบูรณ์แบบพร้อมกับเป็นของขวัญวันเกิดของเขานะครับครบรอบ สี่สิบหก ปีนะครับ ลิเวอร์พูล ไปชนะได้เกมนี้โดนคริสเตียนพูลิซิชยิงก่อนนะครับนาทีที่สาม แล้วก็เป็นการเสียประตูในลักษณะเดียวที่เสียให้กับ Nottingham Forest ครับนั่นก็คือการถูกจ่ายบอลอย่างรวดเร็วในแดนกลางการเล่น double pass แล้วก็ทะลุลายนะครับในเวลาเดียวกันก็คือจ่ายมาปุ๊บแล้วหักผ่านกลางหลุดเลยนะฮะหลุดมาแล้วก็ ต้องชมพูลิซิชยิงคมมากนะครับก่อนที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะมาแซงคืนรัวๆสองประตูจากจังหวะ set play แล้วก็อเล็กซานเดอร์โนเปิดให้อิบราฮิมาโกนาเต้มงง่ายเหลือเกินนะครับลูกนั้นแล้วก็นาทีที่ยี่สิบสามครึ่งทางพอดีของครึ่งแรกแล้วเฟอร์จิล ฟานไดจ์ก็มงอีกนะฮะมองประตูขึ้นนำนาทีที่สี่สิบเอ็ดง่ายอีกนะครับเป็นเป็นจังหวะที่จะบอกว่าง่ายไหมลิเวอร์พูลซ้อมมา แต่มิลานเนี่ยรับไม่ดีนะครับ แล้วก็ครึ่งหลัง การเล่นอันยอดเยี่ยมของโคดี้กักโปแล้วก็ทำให้โดมินิกโซโบสไลเนี่ยสำเร็จโทษปิดกล่องนาทีที่หกสิบเจ็ด สามหนึ่ง นี่คือสามคะแนนแรกของลิเวอร์พูลทีนี้แมตช์นี้เนี่ยก่อนเกมจะเริ่มเลยครับตัวแทนของลิเวอร์พูลและเอซีมิลานได้วางดอกไม้ไว้บนที่นั่งของแฟนฟุตบอลลิเวอร์พูลท่านหนึ่งที่เสียชีวิตบนมอเตอร์เวย์คือก่อนเกมการแข่งขันเนี่ย แอล เอฟ ซี Match Day Police Officer นะครับได้ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการในเวลาประเทศไทยก็คือ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที ว่า ยืนยันว่า มิสเตอร์ฟิลิปโจเซฟดูลี่นะครับวัยห้าสิบเอ็ดปีจากลิเวอร์พูลเนี่ยเสียชีวิต หลังจากถูกรถชนบนถนนในเมืองแบกาโมนะครับก็คือ คืนวันอังคารนะฮะช่วงตีหนึ่งนะแล้วก็ เจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้กับญาติสนิทได้รับทราบแล้วนะครับแล้วก็มีชายสองคนอยู่ในเหตุการณ์ก็ช่วยเหลือในการสืบสวนสอบสวนกับตำรวจอิตาลีนะครับ ทีนี้พอมาถึงเกมเนี่ยนะครับผมว่า key keyword สำคัญเลยมันอยู่ในช่วงสิบห้านาทีแรกจริงๆที่เราจะเห็นได้ว่าลิเวอร์พูลออกสตาร์ทได้อย่างยากลำบากไม่เกี่ยวกับการที่ เสียประตูนะครับไม่เกี่ยวนะอันนี้นะแต่ว่าที่เห็นเนี่ยนะครับก็คือมิลานเนี่ยสตาร์ทเกมได้ดีการ pressing ของลิเวอร์พูลนะไม่เป็นผลเลย ไม่ไม่ได้ผลเลยนะครับในช่วงสิบห้านาทีแรก เมื่อต้องเจอ รับกับสถานการณ์การสร้างสรรค์แบบแนวลึกของมิลาน คือในช่วงเวลานั้นท่านผู้ชมครับไมค์เมยองผู้รักษาประตูของมิลานเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการออกบอลที่ยอดเยี่ยมนะครับลิเวอร์พูลอ่ะเวลาเข้าไปจั่วก็ยังคงใช้ สี่ สอง สี่ ตามปกติแล้วการจั่วในครั้งนี้ลิเวอร์พูลใช้แบบที่เจอกับแมนยูนะฮะที่บุกไปชนะแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ด สามศูนย์ นะฮะ ก็คือใช้โชต้ากับโซโบสไลน์เนี่ยจั่วบนนะฮะแล้วก็วางโมเมดซาลาห์เนี่ย ไปกดดันปาฟโลวิชทางด้านซ้ายของมิลานขวาของลิเวอร์พูล แล้วก็วิ่งสไตล์ตัดโค้งของแกนั่นแหละครับปรากฏว่ามันไม่ได้ผล แล้วบอลก็ถูกส่งย้อนกลับมานะจากเมยองมาให้กับเตโอแอนเดสแล้วก็เล่นง่ายมีพื้นที่คือตอนนั้นเราจะสังเกตว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยให้เทรนต์เนี่ยไปยืนคุมตำแหน่งแบบประจันหน้ากับราฟาเอลเลอาแบบหน้าชนหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็เมื่อซาร่าเนี่ยหลุดจากตำแหน่ง กาเวนแบกจะต้องไปซ้อนในพื้นที่โล่งระหว่างเตโอกับ เลอาปรากฏว่าก็ถูกแทงกลับแล้วก็ทะลุเข้าไปตรงกลางโอเคเลอาอาจจะไม่ได้บอลในช่วงแรกแต่ฟุตบอลขึ้นซ้ายนะครับขึ้นซ้าย ทีนี้สล็อตเองก็รีบเปลี่ยนตำแหน่งอย่างรวดเร็วเพราะว่าเห็นตรงนั้นเนี่ยพอเขาออกบอลมาซ้ายซ้ายแทงเข้ากลางแล้วหลุดตลอดนะครับ เขาก็เลยไปเปลี่ยนจุด ตำแหน่งณเวลานั้นก็คือให้เทรนเนี่ยขยับขึ้นมาจากเดิมที่ยืนประจันหน้ากับเลอาเนี่ยมายืนระหว่าง เตโอกับเลอาครับ แล้วก็เปลี่ยนให้ทีมเนี่ยมาเลือกเล่นสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งนั่นก็คือให้โกนาเต้ มาบล็อกเลอาหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วจากเดิมที่ใช้สองต่อหนึ่งเพื่อที่จะปิดอาบาโรโมราตาก็ใช้เฟอร์จิลฟานไดในการเล่นหนึ่งต่อหนึ่ง กลายเป็นว่าแผนนี้ มิลานไม่ได้แก้ แล้วในขณะที่ลิเวอร์พูลแก้ปุ๊บเนี่ยเกมค่อยทะยานดีขึ้นแล้วได้ประตูตีเสมอเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้กลายเป็นการสร้างความแตกต่างในเกมนี้สำหรับผมนะผมมองจุดนี้เลยครับว่า ไอ้ลูกนี้แหละไอ้ช็อตที่เข้าไปแก้ไขการเล่นการ ปรับตำแหน่งในการยืนทางด้านขวาของลิเวอร์พูลแล้วก็ซ้ายมิลาน ทำให้มิลานเนี่ยไม่สามารถเล่นเกมจากแนวรับได้อีกต่อไปแล้วจากนั้นพอโดนบีบตรงนี้มาเนี่ยพวกเขาเสียบอลในพื้นที่อันตรายเยอะมากนะครับแล้วลิเวอร์พูลก็พลิกเกมกลับแล้วก็ปรับเกมรุกทำให้เกิดโมเมนตัมนะครับก็ ผมว่าจุดนี้สำคัญแล้วก็สองประตูที่ได้มันมาจากการซ้อมมาเป็นอย่างดีแล้วก็การรับที่ไม่ดีด้วยของ เอซี มิลานนะครับ เกมนี้ไรอันกาเวนแบชยังคงสร้างผลงานได้ดีคือเกมที่แล้วเนี่ยอยู่ๆผมก็แอบตกใจที่หลายคนเอ่อ เรียกร้องวาตาริเอนโดให้ลงสนามทั้งๆที่การแบบก็ไม่ได้ผิดอะไร <laughs> มันก็เล่นมันปกตินะครับแล้วเกมนี้เนี่ย การแบกก็สกัดบอลได้ถึงหกครั้งก็มากที่สุดในแมตช์แชมเปี้ยนลีกแมตช์เดียวตั้งแต่อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยทำไว้ในเกมเจอกับซิตี้เมื่อเมษายนปี สองพันสิบแปด ที่ที่บ้านของซิตี้คราวนั้นที่ลิเวอร์พูลบุกไปชนะนะครับ ทำไว้หกครั้งเช่นกันแล้วก็ ไม่มีผู้เล่นคนไหนที่แย่งบอลคืนกลับมาได้เท่ากับดัชบอยเด็กคนนี้ได้นะฮะเมื่อคืนทำได้เก้าครั้ง แต่คนที่สำหรับผมที่คิดว่าเขาลงมาแล้วเล่นได้อย่างโดดเด่นมากครับก็คือโคดี้กักโปนะครับกักโปมีส่วนสำคัญในการเล่นเกมรุกคือกักโปกับดีอาร์สไม่ได้ต่างกันหรอกนะครับไม่ได้ต่างกันพละกำลัง วิธีการเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าสูสีเลยเป็นปีกซ้ายที่เป็นผลดีกับสโมสรครับที่จะได้ แย่งกันหลายคนก็ก่อนแข่งก็บอกว่าเอ้ย drop ดีอาร์สทำไมกำลังฟอร์มดี นะฮะดีอาร์ก็ฟอร์มดีครับแต่ว่าถึงเวลาก็ก็ปรับมาแล้วกักโปเล่นได้อย่างโดดเด่นนะครับเล่นได้อย่างโดดเด่นซาร่าข้างบนโชต้าก็ทำผลงานได้น่าสนใจซาร่านี่กดไปสองคานนะครับที่ยิงสองคานนี่ เอ่อสามฤดูกาลติดเลยนะฮะอะไรก็ไม่รู้แล้วโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับแต่ว่าสุดท้ายทีมชนะคนที่เสถียรที่สุดอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์เหมือนเดิมอยู่ในมาตรฐานเดียวกันนะครับและลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นเพียงทีมเยือนทีมเดียวที่เล่นเกมแชมเปี้ยนลีกที่ซานซิโร่แล้วชนะได้ถึงสี่ครั้งแล้วนะครับเพราะว่ามีชนะอินเตอร์เมื่อปี สองพันแปด นะครับ หนึ่งศูนย์ นะตอเรสยิงนะครั้งนั้นนะฮะแล้วก็ชนะมิลานปี สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะอินเตอร์ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็มาปีนี้ชนะมิลานอีกนะครับ แล้วข้อสำคัญของลิเวอร์พูลที่ยังคงสังเกตได้นะครับบนชัยชนะแบบนี้ก็คือลิเวอร์พูลเนี่ย เสียบอลกันเองค่อนข้างบ่อยเสียบอลในแดนกลางนะครับด้วยการที่ต้องการ เล่น delay แล้วก็พาฟุตบอลเนี่ยออกจากพื้นที่ที่มันมีคนเยอะๆเราสังเกตนะฮะพอคนเยอะลิเวอร์พูลจะรีบ pass ให้ออกมาเนี่ย นี่คือจุดสำคัญเลยที่นักฟุตบอลต้องปรับกับวิธีการของอาร์เน สลอตนะครับเพราะว่าวิธีการของก่อนหน้านี้ของเยอร์เกนคล็อปเนี่ยมันแตกต่างกันนักฟุตบอลก็ต้องปรับตามโค้ชไปนะครับ ก็คือถือว่าตรงนี้โชคดีโชคดีที่มิลานเนี่ยกองกลางไม่เสถียรพอแล้วมีความรู้สึกว่ามิลานเนี่ยให้กลางเนี่ยยืนแปลกด้วยเมื่อคืนนี้นะฮะยืนค่อนข้างแปลกนิดหนึ่งนะนะผมว่า ผมว่ามันสลับที่กันนะนะฮะสามคนมันสลับที่กันนะฮะเมื่อคืนแล้วอีกอย่างนึงก็คือปาโลฟอนเซกา กุนซือนี่เล่นบอลหน้าเดียวนะครับคือเหมือนมีแผนเดียวก็จึงไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยดีนักในฤดูกาลนี้นะครับผู้สื่อข่าวก็ไปถามอาร์เน สลอตว่าคุณคุณคิดไหมว่าเอซีมิลานเนี่ยเกมรับค่อนข้างอ่อนนะฮะในในในแมตช์นี้ค่อนข้างที่จะเบาๆเขาก็บอกเลยบอกว่ามันก็ไม่ได้เบาหรอกนะนะฮะแต่ว่า เอ่อผมไม่คิดว่าผมโฟกัสที่ทีมตัวเองมากกว่านะฮะแต่อันนึงที่สล็อตบอกบอกพูดขึ้นมาผมว่าแกคงเผลอปากอะแกบอกว่าผมไม่เคยดูทีมอื่นเลยนะผมดูแต่ทีมตัวเองเนี่ยผมว่าไม่ใช่นะครับอันนี้อันนี้พลาดนะเหมือนนัดที่แล้วที่บอกว่าเอ่อเจอกับทีมอันดับสิบลงไปเนี่ยไม่คิดว่าจะเล่นได้ขนาดนี้นี่ไม่ได้นะครับ ทีนี้ความพ่ายแพ้เมื่อวันเสาร์สล็อตยังพูดถึงต่อนะยังค้างคือผมว่าอารมณ์ค้างแกบอกว่ามันน่าประหลาดใจมากเลยนะฮะกับการที่แพ้เมื่อวันเสาร์แล้วทีนี้เนี่ย พอตามหลังศูนย์หนึ่งในเกมช่วงต้นคืนนี้เนี่ย คุณคงสงสัยเหมือนกันเหมือนผมเลยผมก็สงสัยว่าเอ๊ะมันจะตอบสนองอย่างไรนะครับแกบอกแกบอกว่า สุดท้ายเราเล่นได้ดีคือถ้าเล่นได้ดีขนาดนี้แล้วเนี่ยนะ ผมก็อยากให้เล่นแบบนี้ทุกวัน ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะแพ้ฟอเรสต์ในบ้านพูดอีกพูดสองเที่ยวเอออย่างที่บอกน่าจะติดใจนะครับสล็อตเองวันนี้อายุครบสี่สิบหกนะคุมทีมลิเวอร์พูลในเกมยุโรปนัดแรกแล้วก็ได้รับชัยชนะด้วยนะครับ ด้านเฟอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมก็บอกว่า อ่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากเกินไประหว่างปรัชญาของฟุตบอล ระหว่างเยอร์เกน คล็อปกับอาร์เนอร์ สลอตนะครับนี่คนที่เป็นกัปตันทีมพูดอย่างนี้เลยนะครับบางคนก็บอกโหนี่คือ เอ่อบางคนก็บอกว่านี่ยังเป็นสไตล์คล็อปอยู่ส่วนบางคนก็บอกเฮ้ยนี่มันคือสล็อตบอลนะครับอะไรวะ <laughs> นะฮะฟานไดค์ก็บอกเลยบอกว่า เราทุกคนรู้ดีว่าเยอร์เกนมีความหมายต่อสโมสรเราอย่างไรนะครับ เขานำอะไรมาสู่เมืองและพรีเมียร์ลีกมากขนาดนี้ นะฟานไดค์ก็แกเข้มอยู่แล้วนะครับแกก็บอกว่าผู้จัดการทีมคนใหม่เนี่ยก็มีไอเดียของเขา เพราะฉะนั้นแล้วผมไม่คิดว่า มันจะเปลี่ยนแปลงมากนักหรอกแต่ทุกคนมีไอเดียและเราทุกคนสนับสนุนเรามีช่วงเวลาที่อัศจรรย์กับเยอร์เกนคล็อป และเราหวังว่าจะมีช่วงเวลาอัศจรรย์กับอาร์เนอร์ สล็อตด้วยเช่นกันอ่านะครับแกนี่เป็นมวยมากเลยนะครับ <laughs> East Boxing นะฮะแกก็บอกว่าตอนนี้ทุกคนให้ความเคารพแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับ ส่วนอีกคนนึงที่ผมนำมาฝากก็คือสโวนิเมียร์โบบันนะฮะอดีตตำนานของ มิลานยอดมิดฟิลด์จอมคลาสสิกเลยนะฮะโบบันก็บอกว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของเอซีมิลานเนี่ยไม่มีผู้นำนะฮะแล้วก็การขาดปฏิกิริยาที่แท้จริงในแง่ของลักษณะนิสัยการเป็นผู้ชนะเขาบอกว่ามีแค่ นักฟุตบอลเพียงไม่คนมีแค่แทมมี่แอบราฮัมแกพูดเหมือนกับทางฟาบิโอคาเปโลเลยสองคนเหมือนก๊อปปี้กันมาเลยนะบอกว่ามันขาดความเป็นผู้นำและมีนักบอลเพียงไม่กี่คน ที่เหมือนพร้อมจะเล่นฟุตบอลนะครับก็แบบนั้นเอซีมิลานมีคำถามแล้วครับว่าจะควรจะไล่ฟอนเซกาออกก่อนหรือเปล่าหรือว่ารอผลงานในการเจอกับอินเตอร์นะครับต้องขอเตือนนะฮะ มาโกจามเปาโลนี่เคยถูกไล่ออกคุมทีมเจ็ดนัดชนะสามแพ้สี่แต่อันนี้เนี่ยถือว่าถือว่าแพ้เยอะมากนะครับสำหรับทางตัวของ เจ้าเปาโลฟอนเซกานะครับนี่คือเรื่องราวของเกมเมื่อคืนนี้ผมเก็บตกประเด็นของสถิติต่างๆมาฝากกันนะครับ บาเยิร์นมิวนิกในคู่อื่นนะฮะของ ยู ซี แอล ในยุคใหม่นะครับในลีกเฟสเนี่ย บาเยิร์นถล่มดินาโมซาเกร็บ เก้าสอง นะครับแฮร์รี่เคนทำสี่ประตูในนัดนี้และทำให้เขากลายเป็นนักฟุตบอลอังกฤษที่ยิงประตูได้มากที่สุด ในฟุตบอลรายการนี้สามสิบสามประตูแล้วครับแซงหน้าเวนรูนี่ที่ยิงไว้สามสิบลูกนะครับ มีนักฟุตบอลอังกฤษเนี่ยทำแฮตทริกได้มากที่สุดตอนนี้สามคนแล้วคนละสองครั้งใน ยู ซี แอล คนแรกคือแอนดี้โคลคนที่สองคือไมเคิลโอเว่นนะฮะและคนที่สามคือแฮร์รี่เคนนะครับแล้วก็เคนนี่โอ้โหตอนนี้สามสิบสามลูกแล้วนะครับเป็นนักบอลคนแรกด้วยที่ยิงแฮตทริกภายใต้ สีเสื้อทีมในเยอรมนีที่เป็นคนอังกฤษนะครับ ไมเคิลโอลิเซ่นะครับปีกดาวรุ่งทีมชาติฝรั่งเศสชุดเหรียญเงินโอลิมปิกเนี่ยยิงได้สองประตูในแชมเปี้ยนลีกนัดแรกนะครับถือเป็นคนฝรั่งเศสคนแรก ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ ยี่สิบเจ็ด ปีต่อจากธีรี่อองรีนะครับที่ประเดิมนัดแรกแล้วยิงได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับก็เป็นชัยชนะ เก้าสอง ครับของบาเยิร์น ส่วนเรอัลมาดริดนะครับก็มีการทำสถิตินักฟุตบอลอายุน้อยที่สุดที่ประเดิมสนามได้ด้วยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะแล้วก็เป็นนักฟุตบอลอายุน้อยที่สุดด้วยที่ทำได้นั่นคือเอนริกนะฮะเอนริกทำได้ด้วยวัย สิบแปด ปี ห้าสิบแปด วันทุบสถิติเดิมของราอูลกอนซาเลสนะครับเจ้าชายราอูลที่ทำไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ราอูลนั้นทำไว้ด้วยวัย สิบแปด ปี หนึ่งร้อยสิบสาม วันนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งในชัยชนะของยูเวนตุสครับก็คือนิวเดลเปโรนะฮะเคนันเยเดสนะครับ ทำลายสถิติของเดลเปโรครับด้วยการเป็นนักฟุตบอลอายุน้อยที่สุดที่ยิงให้กับยูเวนตุส และเป็นคนตุรกีที่อายุน้อยที่สุดด้วยที่ยิงได้ใน ยู ซี แอล ครับ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยสามสิบหก วันสุดยอดนะครับ ผมสรุปผลนะฮะก็คือ ฟุตบอลในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับยูเวนตุสชนะ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟนครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ยังบอยแพ้แอสตันวิลล่าที่ comeback กลับมาเล่นถ้วยนี้โอ้โหต้องบอกว่าวิลล่าเล่นถ้วยนี้เป็นครั้งแรกในรอบกว่าสี่สิบกว่าปีนะครับสำหรับแอสตันวิลล่าก็ ชนะไปขาดลอยแอสตันวิลล่านะครับ สามศูนย์ บาเยิร์นมิวนิกชนะ ดินาโมซาเกร็บเก้าประตูต่อสองนะครับ เอซีมิลานแพ้ลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อสาม สปอร์ติ้งลิสบอนชนะเรล สองศูนย์ ครับแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับชนะฟาวเอฟเบสตุตการ์ดไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับนี่คือฟุตบอล ยู ซี แอล จบไปแล้ว ชุดแรกเดี๋ยวคืนนี้มีอีก <laughs> สามวันเลยนะ ยู ซี แอล แล้วก็คาราบาวครับรอบที่สามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะบาร์นสลีย์นะครับ เจ็ดศูนย์ ครับท่านผู้ชมต้องบอกอย่างนี้บางคนมาสื่อสารเนี่ย ชื่อสโมสรในทุกวันนี้บางคนยังเรียกผิดอยู่เลยนะครับโดยเฉพาะคนที่มาสื่อสาร บาร์นสลีย์ ไอตูบน้อยนะฮะส่วนเบอร์ลี่เนี่ย เป็นทีมอีกทีมหนึ่งซึ่งอยู่ในลีกสูงสุดบ่อยกว่านะเวลานี้แต่ว่าตอนนี้อยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะเบอร์ลี่ไม่มีเบิร์นสลีย์นะฮะ แล้วก็บาร์นสลีย์ไม่ใช่บาร์ลี่นะครับอ่าอันนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าตูบโดนแมนยูไป เจ็ดศูนย์ นะฮะส่วนคาราบาวครับคู่อื่นสโต๊กเสมอฟลีตวูด หนึ่งหนึ่ง นะฮะแล้วสโต๊กชนะจุดโทษนะครับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับชนะเลตันโอเรียน สามหนึ่ง แบล็กพูลแพ้เชฟฟิลด์ เวนส์เดย์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ เปรสตันเสมอฟูลแลม หนึ่งหนึ่ง แล้วยิงจุดโทษเปรสตันชนะ สิบหก สิบห้า ครับโอ้โห นะแล้วก็เอเวอร์ตันเสมอซาแธมป์ตัน หนึ่งหนึ่ง แล้วปรากฏว่าเอเวอร์ตันนี่ยังไม่ชนะใครเลยไงนะครับแพ้ลูกโทษอีกนะฮะซาแธมป์ตันชนะ หกห้า ควีนส์พาร์คเรนเจอร์สแพ้คริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อสองนี่คือทั้งหมดของฟุตบอลเมื่อคืนนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ที่ บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนี่คือเวอร์ชั่นตามหงส์ลงสนามโดยขนมปังฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวันแล้วก็น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์วันนี้ไปแล้วจ้าบุยบุย งงมากเลยแพ้ฟอเรสต์ชนะมิลาน <laughs> เยี่ยม หลุงลังหลุงลัง